สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พี่มาพี่มาพี่ โตลมหนาวโตลมหนาวจ้ะ โตลมหนาวโตลมหนาวส่วนตัวผ้าลมด้วย ก็มันนี่อากาศที่พอดีเว้ย
ลมพอดีอะไรลูกไปเล่นกับตาไป
เมื่อหนาวแห้งนะ
ไปยิงไปแล้ว โอ้ยสิอ่ะ ลูกตา มาตาเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะซื้อลูก มาเลยจ้า
ตาก้านพร้อมหลานทั้งสองสวัสดีครับ ขอสวัสดีพี่น้องนะครับสวัสดีพี่ที่อยู่ทางบ้านทุกคนเลยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปี ตาก้านอยู่กับหลานสุดที่รักทั้งสองคน อ่ายกสองนิ้วเลยยกสองนิ้วเลยตัวเกียวนะ ครับครับผมเนี่ย ครับผมครับผมเลยเว้ย ครับผมครับผม เออเอาเทียมเอาเทียมตัวนี้โอ้ยไม่ต้องกินแล้วเทียมสกปรก โยนทิ้งไปเลยอ่าลุกขึ้นลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลยเร็ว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 ไม่เป็นไรคุบหนูแล้ว คุบพวกมันหนึ่ง นาริตะ นาริตะ มาว่าตาฟังในปากไม่ไหนก็ปากน้องให้ยังไงก็ ไป
ปากหนู
ปากหนูเป็นอะไร
เลือดไหล
เลือดไหลน้องทำอะไรให้
น้องดึง
น้องดึงผม
แล้วหนูก็ปล่อยไอ้แต่แล้วมันก็
เอา น้องดึงผมทำไมเลือดปาก
แล้วหนูแล้ว แล้วแล้วหนูก็เอา iPad วางไว้ใช่ไหมแล้วมันก็ถึงแปะตรงนี้
เออ
เจ็บมาก
โอ้
นี่พอดีดีนะครบมาด้วย
น้องดึงผมทำไมเลือดปาก
นี่เห็นไหม เห็นไหมยาชาลาไว้ทาตรงนี้
ยาทาปากใช่ไหม
ยาทาปาก
โอ้ เฮ้ย ไล่หมาไล่หมาเสะเดี๋ยวไว้ เออ
ออกไป
ออกไปออกไป
ออกไป
เออออกไปแล้วออกไปแล้ว โอ้บอกง่ายเว้ยบอกง่ายเว้ยเนาะ
ไป
บอกง่ายใช่ปะ
มา
เอาหมาท่านโตเกียวอ่ะ วันนี้อากาศดีครับพี่น้องเอ้ยนะครับมือสุดท้ายของปีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม โอ้ไปแป๊บเดียวมานี่ตัวคุณหญิง
ยิงเขาเรื่องเหมือนว่านี่ตามันอยากว่าถือตะกอบถือมาให้นั่งอยู่
อีหยัง
โอ้ยเสีย
อุ้ยก็บอกบอกปากปากปากทำสื่อมาแล้ว แล้ว
เนี่ย ไปบ่ได้เจ็บเยอะๆไปแล้วเยอะพี่
เดี๋ยวอยู่กับตา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 
ไปหมอนอยู่ไหนไปหมอนอยู่ไหน
พี่ไปหมอนไปแล้ว
เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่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 หนูอยู่นี่
มาเร็วมาเร็วไม่ไปไม่ไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวป้าซื้อมาฝากอยู่กับตาก้านนะ
มามานี่มามา
เคไหม
มาสิกัดบ่ไปดอกมาสิกัด ไปพุ่งกันเบิ้ลเลย
ไผ่ฮือนาริตะกินอะไรนั่นอีซิตันนะบอก
อ๋อนกก็มีบานนกก็มีพุ่น นกก็บ่มีคู่วะเขานกตัวเดียวว่านกเอ้าไปแล้วนกบินไปแล้ว อ่า
จังหวะเขาก็ใบหมอนไปแล้วไป
อย่าไปถนนเด้ออย่าไปหนทางเด้อ เอามาถ่ายพี่มา มารออยู่ตรงนี้เร็ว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  ผมจะรออยู่ตรงนี้ครับมาเห็นไหม อ่า
เดี๋ยวกินเป็นหรือเปล่าจ๊ะ
สวัสดีครับรุ่ง
โตเกียวได้จ้ะ
รุ่งรัตน์นะครับประเสริฐนอกนะครับสวัสดีครับ สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่าพรุ่งนี้ก็จะต้อนรับปีใหม่นะครับ รถมาแล้วรถมาแล้ว เห็นยัง เห็นยังเห็นยัง เห็นอะไรเห็นอะไร ตั้งมาตั้งตั้งไปเลย ยังซ้อยเนี่ยคิ้วความมาเลย
บัวเนื้อย่าง
ไม่ได้ยา
ยางประกาศ
โนโนไม่เอามา
ว้ายอย่ากัดอย่ากัด
เนื้อย่างเนื้อย่างนี่เกี๊ยวห่อนเลย
เนื้อย่าง
เนื้อหมู
คนอื่นมาให้แอนมา
ย
มานี่ก่อนมาหาแอนครับ
สวัสดีครับตาสวัสดีครับ สวัสดีตาก้านน้องนาริตะ ตาก้านพร้อมหลานทั้งสองสวัสดี เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาให้การรับชมนะครับ
กินไหมเนี่ยกินไหมเนี่ยลูก
กดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะครับ
อะไรนะ อีหยัง
กรอบ
กรอบ
กรอบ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  เข้ามาเถอะค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีรุ่นนี้
ไปไปไปหาตา
สีคุณลาสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
จ้ากินตำบักหุ่งจ้า
ตำบักฮุงไม่อยากมันเผ็ด มันเผ็ดมันเผ็ด
อุ้ยก็
อ่ะ เสียงดีแล้ววะ
พี่มาแล้ว
เอา
กินโยเกิร์ตเป็นไหม
มาไว้เหรอวะ
เป็นไหม
หญิง
ก็คือ
วันหยิบอันอันอันใกล้เถอะอยู่ในนี่เนี่ย
ปิดประตูป้องกันเด็กวิ่งออกหน่อยสันนะครับนะครับเบิ่งอยู่นะครับใกล้ชิดอยู่
มาจากสามนิ้วเนี่ย
เกี่ยว
ใกล้ชิดอยู่ ว่าไปไล่หมาบ่เฮ้ย ฮะเดี๋ยว
นั่นนั่นที่ขาวๆหนึ่ง
จะไปไล่สุนัขบ่เฮ้ยบ่
เดี๋ยวมากินโยเกิร์ตแล้ว
จะไปไล่สุนัขจะไปไล่สุนัข
อันนี้ออกแล้วถือไว้เลย มามานั่งกินโต๊ะ
เกียวกินโยเกิร์ตก่อน
น้องแนนจ้าแชร์แล้วค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณที่แชร์ให้นะครับทุกการไลฟ์สด
มากินโยเกิร์ตกับแอนมา
น้ำ
สวัสดีน้องแนนนะครับ เอฟ ซี เป็นห่วงนะครับขอบคุณเด้อนะครับ เอฟ ซี ว่าปิดประตูจ้ากลัวเผลอนะครับ ครับขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงนะครับ คนใจดีรักเดียวสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
ไม่มีเปรี้ยวลูก
สวัสดีวันสุดท้ายของปีหกเจ็ดนะครับ มาแรงก็จะ มีการสังสรรค์นะครับหลายหม่องหลายพื้นที่นะครับเรื่องมองนี่กับมาแรงก็จะมีการ มันเนี่ยมีการจับสลากเห็นของควรมันหลายๆอยู่นะครับ เข้าดาวก็ต้องนะครับมาแรงน้อนะครับ บางวัดบางบ้านก็มีการสวดมนต์ ข้ามปีนะครับทั้งคณะสงฆ์ทั้งฝ่ายสงฆ์พระคุณเจ้านะครับเพื่อนก็จะ
นั่งลงค่ะพี่
ได้
เอาเอามีดมีดมีด
มาตุ่มมาโฮมเนาะนะครับที่วัดว่าอารามนะครับ
มีดค่ะ
เป็นการสวดมนต์ข้ามปีเพื่อสะเดาะเคราะห์
เอาไปยิงเงียบ เอาเอาไกลนี่
กำจัดสิ่งใดสิ่งบดีปัดปลายออกจากเนาะนะครับหมู่บ้านจาก
กินไหมคะ ไม่กินต้นไก่
ร่างกายจากพี่น้องชาวบ้านนะครับเพื่อให้ อยู่ดีกินดีนะครับในปีหกแปดนะครับ
อย่างเทียมโบ
ทีมทีมอะไรนะ เซรั่ม
มันที่เมียง
นาราเซรั่มนารา
ที่หนังกัดหนา
จะทำเนื้อย่างจะทำเนื้อย่างโอ้ขึ้นเนื้องามเหรอวะ
ได้แล้ว
ขึ้นเนื้องามเห็นไหมเนื้อหมู
น้ำบ่
โอ้
หวานละลูก
ปูดองโอ้กี้ปูก็มีบ้านเนี่ย
อร่อยไหม
เมียน
ตำบักละฮุงใส่บัก
ของมัก
ไก่ปิ้งปิ้งไก่ก็มี
เขียเขี้ย ยังย่างยังย่างไก่บ่น่ะ
ไก่ย่าง
อยากใจหมู
ไก่ย่างเขาสวน
มันกลวง
เรียนจะบอกหมูอยู่
กวางจากเจตอง้เอามาฝาก
โอ ยเขาเขาสวนใดตะการก็บ่สวนดอกเสือ
ก็สวนกวางค่ะอ๋อเราเก่าเรา
ที่สวนกวางสวนเสือ
โอ้
เราเป็นเก่าเราเป็นสิบ
เออ สวนสัตว์เด้กับบ่สวนกับกันย่างไก่
มามามา
โอ้ยของเสียบประเด็นดีจัง
แต่ว่าคันเนื้อหมูนี่สวนนี่ดอกนี่เนื้อหมูนี่
อยู่ในอย่างโมกินได้ไหม
เออ
เนี่ยบ่บ่บ่
อืมอันนี้เจ้า
นี่นี่นี่ย่างหมูตา
เนื้อหมูเนื้อหมูเด้อ
กระปูกระปูค่ะ
ไม่ได้
เลี้ยงเลี้ยงเห็นเนื้อย่างบ่
เห็นบอกว่าจะสิกินอย่างหันล้มมาอีกแล้ว
จับของควรมาได้เลย
ไปยันลูกคอยมาแล้ว
มืออื่นมืออื่น
เราว่าสิไปหาผู้สาว
เออโอ้ที่ภาษาบ้านไหนล่ะ
ไป
ว่ายว่ายลงวีวีแล้ว
หาไปผูกแขนลูกไผ่เด้อแม่แจ๋ว
โอ้ยขอบอกว่า
เอาไปเป็นยาเด้
คอย คอยเว้นเว้นเว้นจากงานก่อน
อจังหวะนี้
อืม
มาได้เด้อ
บ่ได้เป็น
ซาบาดาลีเอง
สวัสดีคุณยายแกนนี่
เป็นยาตรง
แกรนนี่นะคะสวัสดีวันสุดท้ายของ
คนไหนคน แอบโกง
เออ
ปีค่ะตา
ไปแล้ว
โอ้ย
คนแหกโค้งล่ะค่ะ
สวัสดีวันสุดท้ายของปีหกเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับ
คนเนี่ยก็เอาดิ
ฮัลโหล
แม่
คนสวย
ค่ะค่ะไม่เป็นไรค่ะ
น้องนาริตาโตเกียวขอให้มีแต่ความสุขสมหวังนะคะ
ครับผมสาธุก่อนสาธุ
ยุงกัดหนูเหรอคะ
เอฟ ซี ก่อน
สาธุครับเอฟ
สาธุครับผม
ซี ไว้พ่อให้โอ้เก่ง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 มากเลย สั่งได้ให้ก็ก๋วยเตี๋ยวเว้ย
อืม อืมคำแพงคำแพงของ
จะกินรสใดเอา
สิมักมันเย็น
ของใคร
<laughs>
อืมเอาพูดสิของ
มันเย็น
งึก
ใคร
ค่ะ
งึกข้อเอาเอาอะไรอันนี้กินสีเหียปาก
ยุง ยุงกัด
ยิ้มอย่างเดียว ยิ้มอย่างเดียว ที่นี่ก็มีป้าแอนมีนายต้อง มีคุณหญิง มีป้าแจ๋วน้องนาริตาและโตเกียวสุดท้ายก็ตาก้าน
ข้ากินครับ อ้ำก่อน อันนั้น
โอ้ยหากัน
นางโต
กระเทียม
หลายครับ
ร่มหนาว
กระเทียม
พี่หมูอ่ะ
นางโตร่มหนาวอยู่ข้างบ้านได้เหมือน
กระเทียม ครีม
ชิมเอียงเลยกู อะไร
เต้นนะลูก
ไอติม ติมติม
โอ้อยาก
อ้อน
เก่งฟัง
สวัสดีปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะสวัสดีครับ
อ่ำก่อนอ่ำก่อน
สวัสดีเช่นเดียวกันนะครับ
ยิ้ม
กิม
ก็เป็นแบบ
เอาเพื่อกินของเป็นนะ
กินปิน
จะได้กินของเป็นเด้
กินเก่าเก่งไหมอย่าง
กูก่อนนี่แหละนี่ถ้ากินเก่าที่กิน
เออ เป็นผู้สาวแล้ว
หลากันอยู่บ่โลก
เขาเป็นผู้สาว
แดง
เกี๊ยวอมยังอะไรเกี๊ยวไหม
อืม
กิน
อมอะไร
ไอติมครับเออเกิดครับ
อมอะไรปูรูไว้
นั่นนั่นนั่นแล้ว
อะไร
ยิ้ม
เฮ้ย
คำแพงกับ
ติมมาติม
ไอเจ
มาทางนี้สิ
หัว
ม
มาทางนี้
หัวตึงแล้ว
นี่
คำแพงของไผ่
นี่
คำแพงของไผ่
ไทย
คำแพงคำแพงของ
ใคร
ป่า
ป้าป้าอะไร
ทำไมทำไมทำไมไม่บอกทำไมไม่บอก
อันนั้นอันนั้นใครอันนั้นใคร
ทำไมไม่บอกหนูด้วยอ่ะทำไมไม่บอกหนูด้วย
ตาอะไร ตาอะไร
เอาคำแพงของใคร
อ่ะ
กั
คะ
น
ตาอะไรสิ
ป้าเอ็มแม่ทำไมไม่บอกหนูด้วย
ตาอะไร ตาชื่ออะไร
เอา
หืม
บอกด้วย
คำแพงคำแพงของไผ่จ้า
ป้า
ป้าอะไรจ้า
ป้าแจ๋ว
โอเค นี่ยังกันหนานะลูก
ยุ่งกันยังมาเอาขึ้นไปกันถึงก่อน
ไอ้กัดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเอาแซนมาให้ค่ะ
มันแลนอยู่ว่าไง
กินไม่จะเสียบวะ
ขนาดแรกว่าสันใกล้หมอนยุ่ง
เอาใจ
พี่ยำ
นำท่านอยู่
พี่ยำไม่จะเสียบเลยวะยำบั่มบั่มเลยวะ
กินอย่างมันจะแซ่บแต่แซ่บ
ไปมาไปก่อน
ยำไหม
นะลิตา ไปไปเอาแซมบักมาให้พี่ก่อนลูก้
กินกินไปเด้อตองเอ ย
อืมไปเอาบักมาให้พี่ก่อน
ไอ้
นี่เนาะ
มาละแม่ไปไปหาจ้องไป
พี่ติม
กินกินกินเลยเห็นไหม
กิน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 
อ่ะกิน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 เลยเห็น อ่ะกิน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 
แบบปะ ฮะฮะ
กินย่างหมูกินย่างหมูบัด
กินเป็นนะ
กินย่างหมูกินย่างหมูนะนี่ตากินย่างให้ตา คือแห้งแก่เดียใช่เนาะบัดเนาะ โอ้ย่างลิ้นย่างดี
อืม
มาได้ไปน้องกินย่างลิ้นหมู
โอ๊ย
โอ้ย อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
อะไรอ่ะ
หอม
ลากหมู
จานจังหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เอาไป เส้นเนี้ยปังเส้นเนี้ย โอ้
เพิ่นเริ่มสวดชั่วโมงตั้งถุงแล้ววะ
จักบุคคลจักดิ ไม่เริ่มยกโมงมกมกเคยเดี๋ยวไปรวมกันในสุปีกันนะ
อืมอ่ะ
อร่อยไหม
อย่าไปโยกเอง แม่เจ็บหนาอยู่บัดนี้กระดาษเออ
ลูกไปจะคนแล้วพันสิบคนมาบุ มาท่อง
เลยกับเขาดาวเฮียนได้ดิ
แล้วแกนค่าฮะ
เออ
ไป
เฮ้ยขีดค่า
เอา
เฮียละ
คิดเองบอก
เฮีย โอ๊ย
โอ้ย
อะไร
มันล่มลูก
เสียงดัง เสียงดังดีเว้ย
ไม่ อย่าทำให้
ปวดหัว
ครับ
ครับ
โอ้ย
อ่ะอ่ะ
โอ้ยมันขับผักเนาะ
โอ้ตาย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 
อ๋อ ขับผักเว้ย สวัสดีครับที่ยังไม่ได้กินหมด
อืม หมักแล้วมันเย็น
ไอ้หนุ่มเสื้อลาย
อืมอย่าง
ก็ไปกินโยเกิร์ตต้องกินไอติม
อย่างลูกโอ้ก็เย็นแท้นะ โอ้ใบกว้างอ่ะอ่ำ
โอ้มัดผม มัดผมงามเหรอ
อ่ำ
สาว
อ่ำ
เพื่อนมัดผมยังแนวน่ะ
สาวงูเห่าแถววันงูเห่า อืม
สาวสวย
อืม
กินนมพร้อมกินกินไก่พร้อม เอ้าอย่าลมเนี่ย ปากจูปากจู ปากจู
กิน
รอก่อนรอก่อน
กิน
ครับก่อนครับครับก่อนลูกครับ
เราเริ่มครับ
อร่อย
อร่อยไหมลูก อืมอร่อยแล้วกัน
อย่างโดนแล้วมันแห้งมันเย็น
มากินปีงไก่บ่ฮะลิตา
จ้า ร้อนทายเลย
หืม
ผู้ใดผู้เสียเขียวมา เสียเงินนะ
บอ
บอก เก่งจังเลย
รูปหัวใจบางแดง
หนัง
รูปรูปหัวใจบางแดง
ตา
งานอยู่บ่รูปไม่รูปหัวใจอยู่บ่
ตา
รูปหัวใจรั่วๆบ่
บายตาบาย
อันไหนเอาหันไหนตาปะ
เอ้ย ไอ้ไอ้ ไอ้
อืม
ไอ้
เว้ยเอาอีกมาสั่น
อืม อืม
ของร้านน่ะ
อืมอ่า คำไง
เกิดมันเท่าบซื้อมาฝากน้องเนาะ
ไม่ได้กับปูนมาเลยเมื่อกี้
โอ้ย น้ำไอโดงไอโดงแล้วกลเลยเอามาฝากเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นอยาก
เล็กหน่อยแฟนมาล่ำมาบอก
อืมคนขายโลละร้อยมันก็ซื้อได้ผู้ซื้อเนาะ
เนี่ย
กระปูมันคนยากเลย
แมนยศตอนไหน
มันมันหลายได้โลนึงมันบนักได้กับปู
เมื่อสั่นเดี๋ยวลายไม่ได้พอ
มันเบา
ร้อยหนึ่ง หนึ่งว่าเรานั่น
มันเบายังคือไข่ยังทำนะ แซ่บแซ่บแซ่บ
อะไร
ทิ้งลูก
พอไป
อะไร
พอหรือยัง
อืม
ครับหมู
อืมกินไหมอ่ะ
อืม
ใส่เลย
เอาจริงๆอะไร
อืมอร่อยดีใส่เลยค่ะ อร่อยไหม
กระดาษเช็ดปากให้โตเกียวเลยพอ
เออ
คนอย่างงานเราเงี้ยนกิโต
เกียวเช็ดปากแล้วตัวเกียวไว้
กินปีไหมบ่
เกียว
เนี่ยหนึ่งบอก
มาตาเช็ดให้เร็วมาเช็ดปากมา
โอ้
คนละอัน
เช็ดปากมา
ต้น
อืม
เร็วเร็วเร็ว
ต้นละเอียด
เช็ดปากเช็ดปากไว้
เมียนกำลังภาพกันนั่น
เอ้ย ฮะอะไร
เงียบเล็กน้อยกำลัง
ยัง
โอ้ยหมอลำหมอลำนักร้อง
กาย มีกองเปียนของฟางเงี้ยน
ยัง
นักร้องดน
เสียงมัน
ดนตรี
อืมมูคนมากบ่
ของแกแกเสียให้
เออ
นี่
ดู
อยู่หันนี่ว่านางอยู่สลาโลดหรอพี่
หืม ฮะ
ภาพ
ดู
อาริตะไปไม้ผู้บ่าวอยู่
ดูอะไร
อืมเห็นผู้บ่าว
ดู
ดูอะไรดูอะไรดูอะไร
อยู่บ่ลูก
เด็บจิ้ม
เห็นผู้บ่าวอยู่บ่โอ้ยน่าน่ะลูก แซ่บ่าวอยู่บ่ล่ะ
อืมเขิน
เขินบ่ลูก เขินผู้บ่าว
โอ้
ผู้หญิงผู้หญิงเขาไม่ได้ขอหรอกค่ะ
ค่ะ
อืม อีหยังก่อน
อะไรนะ
ผู้หญิงเขาไม่ได้ขอหรอกค่ะ
อืม อ่ะน้องเขินนั่นอืมปลา
เออเออเออ
ท่ายังไงเนี่ย เขียวเต้นท่าได้นอนนอนเขียวนอน
เออนะบ่ลูก
เด็กเด็กน้ำมันคืนเลย
เออทำไมไม่เกินอิ่มแล้วเหรอ
ทำอิ่ม
ยังไม่อิ่ม
เพิ่งเพิ่งจะกินเลย
โอ้แสดงว่ามันอิ่มไง บอก
เออเปิดประตูไว้แน่เดี๋ยวฉันไปเห็นมาไล่ต่อย
เอาอะไรเอาไปเที่ยว เต่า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 
เอา
โอ้เจอบอก
บ่อย เอา
เอา
โอ้ไม่ไม่ไม่ทำกัน
เอาไปกินก็ดี
ยาลูกยายาลูกยา
มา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 
ยังเป็นยังบ่
เออ
ไงต่ออ้ำ
ฮะกลัวน้องยังบ่
เนาะ
อ้ำลูกอ้ำ ยาอ้ำอ้ำ
กลัวน้องยังบ่
ไม่ไม่ทำไม่ทำน้อง
ก็ไปกินน้อง
เออจักรจีนะน้องจักรจี
อย่าจักรจีอย่าจักรจี โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดี
จักรจีบักหลานนะลูก
ยัง ยังยังยัง
อืม
อืมก็กะจี
โซ่พ้นแล้วโซ่พ้นแล้วโซ่พ้นแล้ว
ไม่จ้า
เออ
โซ่พ้นแล้ว
จกหนองแห้งไหล
นักเดียวบ่
อืมเจ้ากะจี
กระดุมน้อง
พอแล้วพอแล้ว
นักกระเดียมก็เป็นมาลา
เออติดกระดุมให้น้องหน่อย พี่ติดกระดุมให้น้องหน่อย
กินข้าววัน
เก่งจังเลย
สิ
อืม
กินข้าววัน
ไป เกี่ยวบัวมันกินไอติม เออ เออได้ปะ ได้ไหม โอ้จะมีเกาเป็นเล็บเง่าแบบนี้ก็ดังปวดเล็บเง่าอีกแล้ว
บ้า บ้า
อื่นแล้วบ่ลูก ไอ้ตาอื่นอะไรยัง
เพื่อ
เฮ้ยเก่งค่ะกีฬาน่ะ อร่อยไหม เอานี่นมหนู หนูอ่ะดูดนี่ลงจะอื่นไหม
ไม่ใช่นมโอชิ
เออโอ้ยโอ้ยปลาบ่ผิดปลาบ่ผิด
จิ้มจิ้ม จิ้ม
เอฟเอฟเอฟซีว่านาริตาโตเกียวน่ารัก นายตาบอยขึ้น
ขอบคุณค่ะ
นายตาบอยขึ้นเวทีร้อยเอ็ดบ่มื้อนี้ฮะ นายตาไม่ได้ไปนะยุ่งกัดแจมเจอนะ
เรียนกับไหนก็อายคือ
กัด กัดมื้อนี้เนาะ
อืมเขาตัวแบบ
โอ้ แต่นี่ตามมันกระโดด
ขนาดว่ากันแล้ว
อยู่นาอยู่นาอยู่เกี่ยมบ้านนั่นแกกัด
ก็ยังนั่งทำอยู่
ขี่เกี่ยวเหรอ ตามไปแล้ว
ตามแก้ใส่บักกอกกลับไปทางไหน
กินพี่น้องกินหลายอย่างหลายแนว
ขนาดนี้ แข้งไว้
แล้วน้องแล้วน้อง
แต่ตอน
ไม่ด่า
แต่ตอนน้ำ
ใช่น้อง
ตอน
นี่แหละอันนี้กินได้ฮะ
ใช้เกี่ยวไปใช้เกี่ยว
มันเป็นผงๆเนี่ยมัน
แต่ว่าจะสิ ค่ะมันตามกันละค่ะก็ไปเลย
มันเป็นปลาน้องอ่ะ
อ้ำก่อนลูกอ้ำก่อนลูกค่อยไป
เอาไปเกี่ยวไปใส่เนี่ย
เออเป็นแต่แจกของคนอยู่ตัว
ซิมไก่คอสวนกวางกันนะ
ไปไปซื้อมันจะไก่เรียนเขาจนกวาง
เตี๋ยตองเรียกซื้อมา
นี่ดี
ต้องได้ต้องเราจะมาจะบาทตรงเนี้ยบาท
เดี๋ยวต้องกลับบ้าน ซิมแก้วนะ
ยอกกอก
อืมจับเยอะ
ยอกกอก
กินข้าวกี
ยอกกอกแจ่มนะ
กินข้าวกี
นี่ไปซื้อไหมท้ากว่าไม่รู้ เชื่ออยู่ตอนกับเมีย
มาอ้ำลูก ตื่นหรือยังคะ ตื่นหรือยังคะ
มัน
แม่จ๋า อืมใช่ มา คือว่าหนูเพิ่งกินหนูยังไม่อิ่มเลยคือว่า
อืม
เอาถูกไหม
โอ้ย
กระดุมกระไดมา
ไม่ตาต้องกดออก
ใหญ่จก
กวนกัน จกนมตัวเกียว
ยกหยอกกันเออ
นั่นนั่นนั่นเพิ่นสอนนั่นนั่น
รอป้า
ถอดยังลูก
มามากินมามา
ยาว
เอาเอา
เออมาน้ำดากคน
อันนี้ที่นั่งหนู
เอามานั่งด้วยกันค่ะ
เลยแต่นี่ก็ได้
มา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 
เด็กเหมือนกันนะแม่น่ะ
โอเคค่ะ
มามา
มาอ้ำค่ะ มาอ้ำค่ะไปทางนี้ลูกไปทางนี้เร็วคนสวย
ไม่ยัง
หนูเก่งจัง
ไม่ยัง
เต็มเต็ม
ติมติมติม
คุณเมื่อป้าแอม
ติมติมติม
ป้าแอม
ก่อนลูก
มามามา
เนี่ยแหละโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออเดี๋ยวอย่าอย่าสุกกัน
เจ้าเอาใส่ปากร้านนี้ให้ตากินด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาหนูอิ่มเลยหนูเพิ่งกินมาจากมันมา นาริตากินข้าวหนู
น้องหนูกินข้าวกินคนละอย่างกันไม่ไม่ไม่แทน
ไม่แทนค่ะ
กินแท่นน้อง
แกว่าพี่
กินแท่นน้อง
อ๋อมามาของป้าละนั่น
เนี่ย
บอแม่นเฮียป้าก็บอกเอาว่าป้ากระถิ่มแล้วเนาะให้ที่อ่อนเฮียให้ลูกกินเนาะโอ๊ย
มันเหีย
เฮียก็ยังมือพี่เนาะอันนี้คนละมือก็ได้
โอ๊ยก็ไปจีบน้องหัน
นั่นนั่นเฮียต้องเขาด้วยนะ
โนโนไม่นะลูก
กินเราไปนอนเด้อสิเห็นปูเด้อ
อืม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 
สิจุดย่ำได้บอกได้สิบอกไปหมอนเมืองเนี่ยย่ำได้สิจุดผูหมอยหมอนวะ
เที่ยงคืน
น้องจะทำตึง
พี่นามาแล้ว
อยู่วัดสวดมนต์สวดมนต์
พี่นาพี่นาพบลุงกลัว
อีกห้านาทีสิไปดอกจ้ะข้ามปี
โทรมาเอื่อนเนอะ
เออย่างไป
พอดี
ทำก็ตกก่อน
สวนเมืองข้ามปีป่ะ
ส่วน
สุปีสุปีมีแต่นอน
สิสวดอยู่หน้าบ้าน
ทีนี้บริมา นอนแล้วยังคู่มาสวดอยู่วัดจนห่อนเร็วๆเนี่ย
เออบ่
ข้าวหยอกอย่างละเที่ยงคืนนางไปนางมากกว่าลืมว่าปีใหม่
แล้วข้าเดี๋ยวผมคุมเหรอวะ
แค่ตอนมาสิบห้าไปสาม
ฮะข้าวกี่ต้องเลยล่ะ
ฝากผู้ชายหลังห้านด้วยนะคะ
เอาล้างแหงไก่
อย่าออกไปนะลูก
ป้าเลย
ไปแล้วนะไปย่างเขาสวนกวาง
นวดดิ
อ้าวของไอ้น้องของเย็นน้องมันเนี้ยเอ้าเอ้าโอ้ยอะไรหมาไปกวนตะหมาเว้ย
โอ๊ย
เคยกระจังที่ไทยดีแล้ว เลยอย่างละ
ไปขาวด้วยเนี่ย
อยู่มุกรถติด
นี่หนึ่ง
ตลาดเริ่มกติดจ้า
มันหาที่ไหน
ตลาดพ่อนเพชรรถติดว่ามันนั่นนารถ
ตลาดเลยไก่เกียน
ก็ติดนะจ๊ะ
แล้วก็ห้ามอยู่นี่
กินหมูแล้วกินหมกสงเขียวหวานบ่
กินไป
ส้มเขียวหวานมาเด้อมาเด้อ ใครกินส้มเขียวหวาน อย่าลมเด้ ห้ามลม
ทั้งเปรี้ยวทั้งสุก
นี่ยังบางยังว่าเบิ่งเซิงบาน
โอ้ยตามเอฟ
ฮะ อือมือใหญ่
ในเอฟ ซี ใน เอฟ ซี สวัสดีครับ เอฟ ซี หรือยัง
มือใหญ่แม่
สวัสดีครับหรือยัง
มือใหญ่มางุ่มหน้าตาเว้ย
เจ็ด
เอาเสร็จป่าใช่ป่ะ
เจ็ด
เสร็จป่า
คอ คอ คอ
คอยังลูก
พ่อพ่อ
โอ้กอดคอ
กอดคอนะ
กอดคอ
กอดกอดคอ
โอ้ยรักป้าหลายรักป้า โอ้ย
หนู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 
บริจาคให้น้องก่อนลูกเป็นพี่ต้องเสียสละนะคะ
อย่าได้ลื่น
พี่ตามอ้ามเขาลูก มาเขาห้องว้ายน่ากินนะ
อยากนอนจะอยู่นะจ้า
กอดคนละข้างกอดคนละข้าง
ตาสีรับแล้ว
นี่แต่มานั่งลงมา
กินข้าวกินข้าวค่ะกินข้าวค่ะ
โอ้โอ้ผมผม
ว่าสิจุ่มแก้วอยู่ มางามมา อยากนะ ยางว่าเนี่ย
นี่ไอติมเลยจ้ะ
โอเค
โอ้ยลูก
หามาได้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อย่างว่าเป็นอย่างกินไอติม
อากินไอติมค่ะลูก
มันใส่ความกระจกพอดีนะ
กินไอติม
โอ้ร้องเพลงร้องเพลง
เห็นหนูไหม
ร้องเพลงแล้วร้องเพลงแล้ว
ไปแอนพากันนอนข้างบนไป อยากซ้อมสมองไป
โอ้ยบอกลานะลูก โอ้ยเขียน
ลูกมา
ไม่ไม่รู้
เจ็บเจ็บเจ็บ
นั่นไงหนูวิ่งไปเมื่อกี้
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ไปไป
หายแล้วหายแล้ว
อยากนอนอยากไปลูกไป
ไปไปนอน
ไปนอนไป
ไปนอนไปนอนไปนอน
ไป
โอ้เบิ้งพ้นหายแล้วมัน เขาก็เห็นตัวเกียวหายมานี่ละ
ไปนอนไปนอนนะลูกนะ
ไปลูกลูกลูกหายแอนไป
เอาไปสอนมดขามปีนะลูก อืมคำแพง
เนี่ย อืม
เงียบก่อนเงียบก่อน
ไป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 นอน
ต้องกินน้ำหรอกกับปู
กินบางร้านเลยมั้ง จอยตัวหมัก
จำมันละ
อืมมันกินบะบักป้าเยอะกว่า
คือกับตาให้
อืมคือน้ำปลาให้ดอง จำ
ยิ้มไปเขา เนาะ
ทำอะไร เฮ้อ
เราหนาวมาเป็น
เย็น ไปกินน้ำไปลูกไปน้ำไม่กินเลย
มันสมมุติจ้ะ ว่าเป็นครีมทา
เจอน้ำเปล่ามากินค่ะกินน้ำเปล่าค่ะ เฮ้ย
ร้านกระดาษจะเป็นบอกง่ายไม่ทุกค่
บอใช่ บอจ้าบอจ้า
บอจ้าบอจ้า
หกโมงว่าสันนี้ตัวว่าจะไป
บอเด้อจ้า
เอาให้มันแห้งก่อน
คุณน่ะคุณลุงเธอมาเหรอ
ปิ๊ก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 
คุณลุง
ปิ๊กปิ๊กมาแล้ว
ปิ๊ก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 
ให้ตาใส่รองเท้าตา
ไอ้ลงมาแล้ว
ให้ตารองเท้าตา
จะรอแค่ไหนไม่ตัดผม ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เต้นน้องดองเต้นน้องดองเต้น เต้นน้องดองเต้นน้องดอง น้องแดงน้องแดงน้องแดง
นี่ลงมากินปิ้งไก่แล้ว
ต้นนี้ต้นนี้ว่าเป็นดอกไว้ต้นม่วงเนาะต้นอะไรครับต้นหมากไหม ต้นนั้นดกครับแล้วนะม่วง
อีลู อีลูอีลูตัดผมแล้วไม่เห็นหล่อเลย เพราะว่าร้านเขาปิด
โอ้
โอ้แสดงว่าไม่ได้ตัด
ไม่ตัดเลย
ถามที่ตัดตัดตรงไหน
ก็เลยไปเปิดให้จี พุท อ่ามะม่วงมะม่วงมะม่วงโอ้ยมะม่วงหน่อยอะไรมาดกสบาย คำมากกับหนาวเย็นคือเกา นะครับ มาที่ตัดโตเกียวสวัสดีครับ
นี่นะคะ เดินไปเดิน
เอ้ยบักม่วง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ